เห็ดเผาะเป็นเหตุอุ้ยพูดถึงเห็ดเผาะนี่นะ
โอ้โฮ
ใกล้ละเนี่ยบางคนใช่คือของที่แบบหายากอ่ะ
อาฤดูฝนแบบนี้แหละ
แล้วเห็ดเผาะเนี่ยเสน่ห์ของมันคือดอมแตกในปาก
กินได้แค่ฤดูฝน
เออเสียงมันจะ
ใช่ จะเอามาแกงเห็ดเผาะแกงคั่วหรือว่าผัดน้ำมันหอยอะไรก็แล้วแต่ที่บอกว่ามันเป็นเหตุเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ อ่า
ทำไมอะ
ไปเก็บเห็ดเผาะกลับบ้านไม่ได้เลยอ่ะ
อ่า
ฮะ
ไม่ใช่หลงป่านะแต่ไปเก็บแล้วโดนเจาะยางเฮ้ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงเอาเดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้
บอกเดี๋ยวเล่าค่ะ
สงสัยจะทับที่ว่ะเฮ้ย
แต่เดี๋ยวให้ดูก่อน
เออ
พาดูที่ตลาดก่อนตลาดบางลำพูในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนี่พ่อค้าแม่ค้าเขาเอาเห็ดเผาะที่ออกตามพื้นที่ป่าสาธารณะป่าชุมชนเนี่ยมาวางขายแล้วนะ
นี่ขายเท่าไรเนี่ย
อุ้ยเขาขายกันถ้าเกิดดอมสูงสุดเนี่ยนะโลละ800เลยนะ
โอ้โฮเหรอ
แสดงว่าไอ้ถุงเมื่อกี้ครึ่งโลนี่400หน่อยเดียวเองขวามือเห็นป่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ
โอ้โห
ก็นี่ไงบางคนแบบ
อ๋อแต่มันช่วงต้นฝนไง
นี่แหละเปิดฤดูกาลเห็ดเผาะค่ะบางคนบอกว่าเฮ้ยขอไปผัดนิดเดียวเนี่ยเอาสักขีดสองขีดนะ
มันจะยังแพงอยู่
เออ
แบ่งเบาแพงเหลือเกิน
80 อะขีดหนึ่ง
โอ้โห
ทีนี้คุยกับแม่ค้าอาหารประจำถิ่นในตลาดเนี่ยนะคะอย่างคุณวราพรก็บอกเลยว่าอุ้ยเห็ดเผาะเหรอช่วงนี้ราคาสูงช่วงฝนใหม่แบบนี้นี่แหละเห็ดมันเริ่มทยอยออกดอกแล้วก็ร้านเนี่ยก็รับซื้อมาจากชาวบ้านชาวบ้านเขาไปออกหาในพื้นที่ทางเหนือด้วยอีสานด้วยแต่ว่าเห็ดเผาะภาคเหนือเนี่ยจะเป็นเห็ดเผาะที่แบบหนังอ่อนบางมันจะ
อืม
อ๋อ
อร่อยกว่าคือถ้าเกิดใครเคยชิมทำไมกลืนน้ำลายทำไมกลืนน้ำลาย
นี่ กำลังจะพูดเลยคือเห็ดเผาะเนี่ยนะใครเขาบอกว่า ชอบกินไอ้เม็ดโตๆนะคุณกินไปเลยผมชอบเม็ดเล็กๆพอเม็ดเล็กๆมันจะอ่อน
เออ อ๋อ ครับ
ใช่
ไอ้เม็ดโตๆบางทีเคี้ยวไปเหนียวเออ
มันจะหนาเออ
ก็นี่แหละถ้าเกิดว่าใครจะกินเนี่ยต้องกินช่วงนี้นะมันกำลังออกใหม่ไหมพี่เบิร์ตมันยังอ่อนๆกินอร่อยไม่แข็งนะจ๊ะแล้วแม่ค้าเขาก็ต้องแย่งกันซื้อมาเพื่อที่จะมาขายช่วงนี้ของมันน้อยไง
ฮะ
อืม
นี่แหละที่บอกว่าเห็ดเผาะเป็นเหตุเนี่ยไปเก็บเห็ดเผาะแล้วก็ไม่ได้กลับบ้านเพราะอะไร
เธอจะเข้าเรื่องเจาะยางรถได้หรือยัง
ใช่นี่ไงชาวบ้านที่อำเภอปงเนี่ยนะเขาโดนมือดีอ่ะมันมือไม่ดีแหละถ้าเกิดทำแบบนี้
ครับ
มาเจาะยางหลายสิบคันเลยเพราะอะไรชาวบ้านเขาขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ปะจอดไว้ตรงนี้แล้วก็เข้าไปหาเห็ดเผาะในป่านี่เขาบ้านเก้าเงาบ้านควรเนี่ยนะคะ
นี่ไง
อืม
จอดเอาไว้ตรงริมถนนแล้วดูสินั่นน่ะรอยที่วงๆนั่นน่ะ
อืม
กลับบ้านไม่ได้พอออกมาเอาอะไรไม่รู้ว่าแหลมๆแทงมาแบบเนี้ย
นี่นะ
โอ้โฮ
โดนหมดอ่ะแบนตะแตะเลยยางเนี่ยค่ะ
ครับ
40-50 คันที่โดนอ่ะ
โอ้โห
ชาวบ้านบอกว่าเฮ้ยปกติก็ขึ้นมาเก็บเห็ดบนเขาลูกในทุกปีเลยนะแต่ปีนี้มาโดนเจาะยางแทงยางตรงนี้เนี่ย
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะผู้นำหมู่บ้านเขาก็รู้เรื่องแล้วแหละเดี๋ยวต้องตามหาตัวคนที่ทำผิดแบบนี้มาลงโทษมาดำเนินคดีวัตถุประสงค์ของการมาเจาะคืออะไรคือจะสกัดหรือจะอะไรแล้วทำสัก
เออ
คือรอยพี่ดูจากรอยเจาะเนี่ยพี่มองถึงเจตนารมณ์คนเจาะได้เลย
40-50 คันอ่ะ
มึงจะมาเก็บแถวนี้อีกไหม
อืม
โอ้โ
นี่ไง
อ๋อ
ห
เข้าใจป่ะ
เรื่องเก็บเห็ดเผาะอย่างเดียวจริงๆเหรอ
อา
ของมันหายากน้ำแข็ง
อา ใช่ๆ
คนเยอะมันก็ตัวหารเยอะก็นี่ไงเจาะปั๊บแล้วก็มึงจะมาเก็บแถวนี้อีกไหมนี่ไง
ครับ
อ่ะ
นี่แหละนี่แหละสาเหตุ
งั้นก็ขอให้ตำรวจตามจับตัวให้ได้เร็วๆเลยนะคะ
โอ้ช่วงนี้ร้านปะยางแถวนั้นก็จะวุ่นหน่อยนะ
โอ
เออห้ลายคันเลย
ครับ
ไปที่